ยิ้มอ่ะคือถุงใต้ตามาจากไหนไม่รู้รวมกันมาอยู่ที่ใต้นี้เลยค่ะ
เคสเนี่ยเวลาเราแก้ใต้ตาเราจะต้องใช้ยาสองอย่างร่วมกัน
สวัสดีค่ะ เจนสุพิชานุชประเสริฐ มิสแกรนด์หนองบัวลำภูปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะ เจนอยู่ที่ AIC Clinic ค่ะ คือปัญหาของเจนนะคะ ดูใต้ตาดิ เห็นปะพยายามหาวิธีแก้ search ในเน็ตอะไรแล้วนะคะ ก็แบบทำเราไม่ได้ผลเลยใช้คอนซีลเลอร์ปิดก็แล้ว แล้วก็มาร์กใต้ตาก็แล้ว แล้วก็ทำทุกอย่างที่แบบเขาเรียกว่าช่วยให้มันใต้ตาหายลึก แล้วก็ใต้ตาหายคล้ำก็คือไม่โอเค ก็เลยไปปรึกษาพี่โอเปิลค่ะ พี่โอเปิลก็เลยให้คำแนะนำว่าให้มาที่นี่เลยค่ะ AIC Clinic นะคะ เราเราไปปรึกษาคุณหมอกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องกับคุณหมอแล้วค่ะ เรามาฟังคำแนะนำกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณหมอจะให้คำแนะนำกับเจนว่ายังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคือปัญหาของเจนก็คือดูใต้ตามันแบบว่ามันมันลึกมากอะค่ะแล้วเวลายิ้มแบบเนี่ยเห็นไหมคะ
ครับผม
ค่ะหนูต้องทำแก้ปัญหายังไงดีคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวหมอขอดูนั่นนิ่งก่อนนะครับโอเคน้องเจถ้าเราเห็นอ่ะเรารู้เลยว่าจุดแรกที่ชัดเจนเลยก็คือใต้ตาซึ่งจะมีความลึกแล้วก็มีถุงใต้ตาด้วยนะครับจุดนี้แหละที่เวลาคนอื่นเห็นเราอาจจะรู้สึกว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอดูโทรมถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าเราแก้ไปเนี่ยน่าจะดูสดใสขึ้นเดี๋ยวขอตรวจนิดนึงนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นเยอะอ่ะเนี่ยหมอดูแล้วเนี่ยเวลาที่เราดันเนี่ย
ค่ะ
ถุงมันดีขึ้นร่องมันดีขึ้นมันเกิดจากการที่เนื้อส่วนล่างเนี่ยมันขาดหายไปด้วยนะครับดังนั้นในเคสเนี่ยเวลาเราแก้ใต้ตาเราจะต้องใช้ยาสองอย่างร่วมกันเพื่อจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับโดยหมอจะใช้ตัวที่ช่วยพยุงหรือว่า support ส่วนล่างขึ้นมาก่อนแล้วตรงชิดๆขอบตาเลยเนี่ยจะใช้ตัวที่มีความละเอียดแล้วก็เนียนเพื่อจะทำให้ตาดูสดใสขึ้นนะครับพอใช้คู่กันอย่างเงี้ยผลจะอยู่ได้นานแล้วก็จะสวย perfect ยิ่งขึ้นเดี๋ยวดูรูปที่เราถ่ายกันไว้เมื่อสักครู่นะครับอ่ะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยมันเป็นร่องนะครับแล้วก็จะมีถุงใต้ตาร่วมด้วยอย่างที่หมอเล่าไปแล้วล่ะครับว่าอันเนี้ยเราจะต้องแก้ด้วยยาสอง
ค่ะ
สองอย่างเพื่อจะได้เห็นผลที่ชัดเจนขึ้นก็เดี๋ยวพอแก้แล้วอะหน้ามันก็จะดูสดใสขึ้นมาเลยอะเพราะเวลาคนมองมาเนี่ยจุดนี้เป็นจุดสำคัญใต้ตา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเจนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับเพื่อจะขึ้นไปทำที่ด้านบนได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะนี่ก็คือคำปรึกษาจากคุณหมอนะคะและเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะฉีดใต้ตาค่ะตอนนี้นะคะเจนอยู่ในห้องทำทรีทเมนต์ค่ะเพื่อที่ว่าจะมา clean หน้าแล้วก็มาทายาชานะคะแล้วรอติดตามชมนะคะว่าตอนฉีดจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ หลังจากที่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ AIC Clinic ครบ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ นี่เลย คือปัญหาของเจนก็คือเป็นคนที่เวลายิ้มแล้วใต้ตามันจะลึกลงไปนะคะ มันทำให้แบบว่าจากยิ้มที่ดูสดใสกลายเป็นยิ้มที่ดูมืดมนทันทีเลยนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็คือใต้ตาจะลึกมาก ขนาดนอนแบบนอนเยอะมากนะคะ แล้วก็คือแบบว่าหาครีมบำรุงทุกวิธีแล้วนะคะ search ในเน็ตอะไรทุกวิธีแล้วก็คือไม่ได้ผลเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปฉีดที่ AIC Clinic นะคะ นี่เดี๋ยวจะยิ้มให้ดู นี่เห็นไหมว่าใต้ตาไม่ลึกแล้วก็ไม่ไม่ดูแบบว่าโหลงเหลงแล้วนะคะ ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ใครที่สนใจนะคะก็ไปได้นะคะที่ AIC Clinic ค่ะ คุณหมอและพี่พยาบาลนะคะ ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ